มหากายภาพแห่งการเบิกและเปิด บุรวมหามงคลจตุรธาตุข้าพุทธเจ้าสมมุติพราหมณ์ ฤาษีเนรปัจฉุวิขิยาโคขอเปิดสี่ทิศ แปดทิศ10 ทิศ ข้าแต่ท้าวมหาราชทั้งสี่ทศรถวิรุณปักวิโลกท้าวเวสสุวรรณ เข้าประจำการตั้งกำแพงแก้วเจ็ดชั้นรัตนสูตรพระสูตรพระวินัยพระปิฎกอันไตร อัฏฐโลคังคัจฉาเยหันโตโลโคลังเตกปาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมเจ้าเปิดโลกพระสังฆเจ้าเปิดโลกนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดถาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะพระเจ้าทันใจ ลงมาเปิด สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสรสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสังโฆยายะปโนสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนสาวกโยตังจัตตาริเอสโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชรีกะระปิโยอนุรังบุญญะเกตังโรกัสสาติพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญญาปันโตสังฆบูชามหาโภคโหติโรกนาทังอภิปูชยามิพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังองค์การพินทุนาขังอุปปนังพรหมาสุจิตนามอธิปเปสุอาคโตปัญจพระวังนโมพุทธายะวัฒนาสิทธิจังสิทธิตวังสิทธิอริยะตถาคโตสิทธิเตโชชยสิทธิลาโภสัพพะมังภวันตุเมเอหิเปยังกายังเตือที่โยกามาขังผู้อาจารย์ยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธรรมานุภาเอสังฆานุภาเวนะโอมกุจโสพระคาถาทั้งปวงขึ้นไว้ในขอโอมกุจย่อพระคาถาทั้งปวงขึ้นไว้ในคอยกคาถาทั้งปวงขึ้นไว้เหนือเกศ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ กราบยินดี สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ
พระครูของกูจึงให้กูเป็นเอกว่าพระเอยังนะพุทธังสัสสิโสมาเตสละ
แนะนำพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดศรีสุมังครับพี่น้อง
เอหิมาเรมาระอาคัญฉายะอาคัญฉาอิ
อำเภอ ห้วยเกิงครับ เพิ่นมีการ
ธัมมังสัสสิโสมาเรหิมาเรมาระ
พิธีเบิกเนตรปู่ทันใจครับพี่น้อง
อาคัญฉายะอาคัญฉาอิสังฆังสัสสิโสมาเรหิมาเรมาระอาคัญฉายะอาคัญฉาติกังวะทรงอะทรงอาทรงอิทรงเอทรงอุทรงโอทรงเอทรงเอาทรงอะทรงนะโมพุทธายะทรงอักขระ41ตัวโอกาเสติติทติอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์มาอยู่เหนือเกล้าเกศเกสีของพระอาจารย์นิคมบรมติกวาสัง
เมืองนับกันครับ เอาไว้กระถินพร้อมพี่น้อง เปิดโชคพร้อม
ขออัญเชิญพระบิดามหาพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์อวตารเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำทิพยมหามงคลอันศักดิ์สิทธิ์ขอเชิญพระพายเสด็จไปเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ขอเชิญพระท้าวพระยานาคราชมาเป็นสร้อยสังวานขอเชิญพระกาฬเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะประกอบการพิธีมงคลปักบวงสิงสิ่งใดด้วยงานการบักบวงสรวงเจริญมหายานพระเจ้าทันใจขอให้คนครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยอวยพระพรชัยให้พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิให้ธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิให้สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังพุทธมหานิมิตังประสิทธิเมณการบัดนี้ข้าพเจ้าขอรำลึกถึงครูบาอาจารย์ของเจ้าโปรดมาเป็นเสด็จมาเป็นราศีข้าพเจ้าจากการสิ่งใดขอชนะใจเหล่าเทวะเทวดาดวงวิญญาณทั้งหลายบังเกิดขึ้นด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมเถถาโรเรตังเขภควันตังช่างจิตช่างหลักใจกองเฉลเฉลียวตัวกูมะอะอุมะอะอุนะโมพุทธายะจบมัทธสังหะรำกาบอินทรวิชันตะเพียงเท่านี้ท่านพ่อพระอินทร์ทรงเขียนไว้ในพุทธศาสนาเกิดชาติหน้าฉันใดขอปัญญาของข้าเฉียบแหลมว่องไวทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกสามการตามเท้าเข้าสู่ปัจจุบันนิพพานปัจจโยโหตุอนัตตาเร เชวถาโลกาทัตถนังเกวโถ ด้วยองค์กรและองค์การแห่งการเราต้องประกาศ ขอเทวานุภาพศักดานุภาพมหาอานุภาพแห่งไตรตึงโลกธาตุมหาพระเจ้าทันใจทันการทันเวลาทันประโยชน์สุขโลโกตวะขอปักบับบวงสรวงเปิดญาณสหัสเนตเทวินโตทิพจักขุมหาสวมบารมีปางภาคแห่งพระทันใจอุบัติบังเกิดขึ้นด้วยสริสายโลภะด้วยอำนาจสิทธิข้าพเจ้าขอพรหมเทพต่อปากชามและใบสีบัลลังก์พญานาคและเครื่องบรรณาการสังเวยปักบำบวงสรวงอาหารหวานข้าวโภชนาอาหารให้อุดมสมบูรณ์มากมายไปด้วยความสำเร็จแห่งความปรารถนาด้วยผลหมากรากไม้น้ำร้อนน้ำชาหมากโทบรีอุกิยากาสวาเตกวาโถน้ำร้อนน้ำชาขาทาวะกีปโรกาต้นกล้วยต้นอ้อยอุนนกรกามะพร้าวเป็นอะไรกล้วยเป็นเขือเสือนิกีวะโขขอเบิกสี่ทิศแปดทิศอมรินทาธิราชเจ้าขาวสหัสนัยใจตึงมหาอำนาจเทวะเทวานังสัทธังสุตวาปุรัตตเวเกเบิกมหานครกรุงบาดาลอำนาจสิทธิหวังประโยชน์ให้บังเกิดขึ้นเถิดนะพระเจ้า ข้า ส มันตา จักกะวาเรสุอัคขราคันชันตุเทว ตาสัพธัมมังมนราชันสะสุนันเฮยตัวสังขโม ขทังเอย สารทัง สะเสนังสะพันธุงนะรินทังปริตานุภาวุตะจินตาปริตังทะนันตัว สัก เค กาเม จะรูเป ลิสิ ละตะเต จันหิตาริเท วิมา เน ทีเประเท จะคาเม ตรุวนะคะหะเนเคหะวะทุมหิเท เอย เต ทุมมาจายัลตุเทวา ระสุนันเฮยตัว ธัมมสวนกาโร อะยัมประทัน ตา ธัมมสวนกาโร อะยัม พระแม่ธรณี12ของพระโร องค์กรองค์การแห่งการเป่าร้องต้องประกาศขอเทวานุภาพสักดานุภาพมหาอำนาจสิทธิเตโชชัยนคริเที่ยวไกลอัคระใดๆเชิญมาสถาพรแห่งกัปตันบวงสรวงเบิกเปิดมหาเครือข่ายญาณแห่งพระพุทธเจ้าทันใจวัชโรคังสาเทวโกเอขอเปิดโลกธาตุมหาอำนาจสิทธิบังเกิดขึ้นเทวาลุกเทพลุกเทวดาภูมิเจ้าที่อิทธิฤทธิ์เจ้าที่มเหสักหลักเมืองเสื่องเมืองซกเมืองรักเมืองแห่งจังหวัดอุดรอุลยกรเอกสกามหาราตรีทศรสวิรุณตักวิโลกท้าวเวสสุวรรณชัมปกาเยกวากันเออัตตามหาพระการัมเปกสายโยหันเตพระพุทธเจ้าเบิกเปิดมหาคัมภีร์วัทิระยาโตโหเตสังพระธรรมเจ้าอาจพระสังฆเจ้าอาจมหาจรุมเทวกาอาจพ่อฟ้าแม่ดินอินผมยมยักษ์ขุดนาคนาคาประมวลพระฤาษีเสด็จลงมาอำนวยการช่วยลูกสักคามหาคายาเตปุกกิยันโตเปิดพื้นธรณีสารว่านแขวนแดนมหากาพมหาการ ขอคณะไทยด้วยนะครับ
เบ่งแม่ธรณี
เอามะพร้าวเปิดธรณีให้หน่อย
เอาเปิดแม่ธรณีเปิด
มงคล
ตั้งสิทธิพระพรชัย
วันเพ็ญเดือน
ไหว้แม่ธรณีท้
12 ตอนนี้พระ เขาเรียกว่าพระจันทร์เต็มดวงตอนนี้พระอาทิตย์เต็มดวงเหมือนกัน สายยานแห่งแม่เอ๋ย แม่ผู้ค้ำดินค้ำฟ้า แม่ผู้บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม่ผู้ปราบมารให้พุทธองค์เมื่อครั้งพระองค์โดนมารผจญ มหาตัดสยเกสี ขอแม่ธรณีบีบมวยผม บรมยาน โปรดล้างพื้นธรณีสาร ธรณีนี้ใครนั่งไว้ ใครผูกไว้ ใครจิ้มไว้ ใครกระทำไว้ เป็นธรณีศาสตร์แม่ช่วยอภิบาล บริบาล เปิด ให้สะอาดอ่องเอี่ยมเลี่ยมเรเรไร ให้เป็นธรณีบุญธรณีธรรม ให้เกิดบรรเจิด ลูกหลานมนุษย์ผู้คนหญิงชายเดินเข้ามา
บัดนี้สมควรการ
ขออย่าได้มีโทษโทสาอันใด
นิธิลำแถลงการสุลาพาสองสถานบูชาทานธรณีขอยอผ่านวันนี้มาผู้มีตรงมาไว้ ทักษิณาขอพรชัยไปทั่วพื้นป่าตะพี สีเอ่ยว่าสุนทราคำพวงคา ขอผ่านหัวนอกปกคอน มวยผมเกษาออกหลังความดีผู้สุนธรรมผู้อาวานิตลา
เปิดเถิดนะแม่จ๋า เปิดโภคทรัพย์เบี้ยบาทปัจจัยเปิดวัดเปิดวาให้สง่าเป็นที่รู้จัก และพัฒนา ให้เป็นที่รู้จักของ โลกใบนี้วัดสุมังคละศรีสุมังคละ บังเกิดขอฝากไว้กับแม่พระธรณี นี่นี้จงมาเป็นสักขีพยาน แม่ช่วยล้างแม่ช่วยถาง ทุกตารางนิ้วของวัดนี้ เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ บริบูรณ์ภาพ ด้วยแสนยานุภาพธรณีเปิด มหาแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองพระแม่ธรณีธรณีสารตัดใสเกสียถาคงคาปัทวีคงคาพระภูมิเทวะขมามิหัง นับต่อจากการนี้ วินาทีนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้ เดือนวันนี้เดือนนี้ปีนี้และผล นะพระเจ้าข้า